เล่านิทานหน่อย มึงนี่นะ มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูเนี่ยเป็นนักจินตนาการยอดเยี่ยม แต่ก่อนฉันชอบแบบว่าชอบจินตนาการแต่งแบบแต่งนิทานอะไรอย่างเงี้ย อยากฟังไหมแต่ขอนึกก่อนนะ ฉันจะแต่งแบบ แต่งจากของในห้องแล้วกัน อ่ะ ฉันเห็นโปสเตอร์โปเนียวเฮ้ยแต่ว่าเวลานี้มันใช่เวลาเล่านิทานเหรอ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปลาทองตัวหนึ่ง แต่ว่าปลาทองตัวนี้ตัวสีฟ้า ปลาทองว่ายน้ำอยู่ในทะเล ก็ตั้งแต่เกิดอ่ะ ก็แบบว่ายน้ำตืดอาศัยอยู่ในทะเลตั้งแต่เกิด ทีนี้ปลาทองอายุ 22 ปี อยู่ดีก็แบบสุขสันต์วันเกิดอายุ 22 ปี แล้วพ่อกับแม่ปลาทองก็มาบอกว่าจริงๆแล้วครอบครัวของเรานะลูก เอ้ยยังไม่ได้ตั้งชื่อปลาทองเลยปลาทองชื่ออะไรดีวะ ปลาทองชื่ออะไรดีอะปลาทองชื่ออ่ะปลั๊กส้ม ปลาทองชื่อปลั๊กส้ม เพราะว่า <laughs> มองเห็นปลั๊กสีส้มพอดี ปลาทองชื่อปลั๊กส้ม เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ถึงไหนแล้ววะ พ่อ พ่อ แม่ด้วย พ่อหรือแม่พูดนะเมื่อกี้ ใครพูด เมื่อกี้บอกว่าพ่อหรือแม่พูด พ่อใช่ไหม อ่ะ พ่อแหละ พ่อมาบอกว่า ปลั๊กส้ม <laughs> อยู่ดีก็ขำชื่อ ปลั๊กส้ม บอกว่า แป๊บนึง <laughs> โอ๊ย <laughs> โอ๊ย หยุด หยุด พ่อบอกว่า โอ๊ย หัวตัวเอง จะพูดอะไรก็ขำเอง <laughs> พ่อมาบอกกับปลั๊กส้มว่า ยังไม่ตั้งเพศปลั๊กส้มเลย ปลั๊กส้มเป็นตัวเมียละกัน พ่อมาบอกกับ <laughs> หยุดอย่าแซว พ่อมาบอกกับปลั๊กส้มว่า ปลั๊กส้ม <laughs> ก็ไม่ได้เล่าแน่เลย โอ๊ย พ่อมาบอกกับปลั๊กส้ม โอ๊ย พ่อมาบอกกับ <laughs> โอ๊ย โอ๊ย เห็นไหม โอ๊ย ปลั๊กส้มมันก็แค่ชื่อวะ มันก็แค่ชื่อจะขำอะไร พ่อบอกกับปลั๊กส้ม โอ๊ย ไม่เล่าแล้ว หยุด หยุด พ่อกับแม่มาบอกกับปลั๊กส้มว่าเราอะไม่ใช่ปลาทองในทะเลลูก เราเป็นปลาทองน้ำจืด <laughs> แบบว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่เราไม่ได้อยู่ในทะเล เราต้องอยู่ในน้ำจืด แต่ว่าพ่อกับแม่ อพยพ ครอบครัวเรามา เพราะว่า ตอนที่ อยู่ในตู้ปลาเนี่ย ตอนแรกเราอาศัยอยู่ในตู้ปลา ตอนที่เราอาศัยอยู่ในตู้ปลาเนี่ย เรามี ศัตรูคู่ฉกาจคนหนึ่ง ซึ่ง มันเป็นแมวสกอตติชโฟลด์แบบ ตัวใหญ่มาก นึกว่าแบบถุงข้าวสาร จริงๆไม่ใช่แมวนะ แต่ว่าเป็นถุงข้าวสาร ซึ่งไอแมวตัวนี้เนี่ย ชอบตบเจ้าของ ตบหน้าเจ้าของ ไม่รู้มันเป็นอะไร มันชอบแบบตบหน้าเจ้าของ แล้วเจ้าของก็เงิบตลอด อือหือ เราอะหนีศัตรูคู่ฉกาจมา หลายหลายต่อหลายรุ่น แล้วก็มาอยู่ในทะเล แล้วทีนี้ ปลั๊กส้มก็ เสียใจที่แบบว่า เฮ้ย จริงๆแล้ว บ้านเกิดฉันไม่ใช่ อ่าวไทย แต่ฉันอยู่ในตู้ปลา ฉันก็เสียใจมาก แล้วก็ ร้องไห้แบบเสียใจมาก แล้วก็ ว่ายน้ำหนีออกจากบ้าน ก็อพยพ ไม่ใช่อพยพหนีออกจากบ้าน เก็บข้าวเก็บของ เสียใจแบบจะไปทำใจอะไรเงี้ย ก็ ว่ายน้ำไปเรื่อยๆ ว่ายไปแล้วก็ร้องไห้ ทำหน้าอะ ทำไมนะ ทำไมพ่อกับแม่ ถึง ไม่บอกฉันว่าเราเป็นปลาทองในตู้ปลาอยู่ดีปลั๊กส้มก็รู้สึกว่าแบบ ไอ้เจ้าแมวตัวนั้น มันทำให้ฉัน ไม่ได้กลับไปอยู่บ้านเกิด ฉันจะขึ้นบกไปฆ่ามัน ทุกคนอาจจะงงว่า แล้วปลั๊กส้มจะขึ้นไปบนบกได้ไงในเมื่อปลั๊กส้มมันอยู่ในน้ำใช่ปะ แล้ว แต่ว่ามีทางออกทุกคน คือปลั๊กส้มก็ไปหาสปันบ๊อบ ที่เป็นฟองน้ำสีเหลือง เพราะว่า ว่ายน้ำผ่านพอดี ก็เลยไปถามสปันบ๊อบว่า ฉันจะขึ้นไปบนบก ได้ยังไง แล้วสปันบ๊อบก็บอกว่า ขึ้นไปไม่ได้หรอก แกเป็นสัตว์น้ำ จบ